สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know อีกครั้ง วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องอะไร เชิญติดตามรับฟังได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ ปีชง สองห้าหกศูนย์ ดวงของแต่ละนักษัตร ปีเถาะกระต่าย ชงปะทะโดยตรงกับเทพเจ้าผู้คุ้มครองดวงชะตา ไทยสวยเอี้ยะ และเป็นอริกับปีระกาโดยตรง เกณฑ์นี้เป็นเกณฑ์ร้ายที่สุดในบรรดาคาดดวงชะตา จึงส่งผลให้ดวงชะตา โชคชะตาของคนปีเถาะ ตกต่ำมัวหมอง รวมทั้งในเรือนชะตา ยังมีดาวอัปมงคลหลายดวงโคจรเข้ามาก่อกวนสร้างความเสียหาย โดยเฉพาะดาวร้าย ซุยผ่อ ที่จะทำให้เกิดเคราะห์ภัยอันตรายต่างๆกับดาวเสียทรัพย์ ต้าห้าว ที่จะทำให้ท่านต้องสูญเสียทรัพย์และเงินทองรั่วไหล จึงควรหลีกเลี่ยงการลงทุนที่มีความเสี่ยง และละเว้นการเล่นพนันเสี่ยงโชคอย่างเด็ดขาด นอกจากนี้ยังมีดาวลูกกง หลันกั่ง และดาวหางเสือดาว เป้าเว่ย โคจรเข้ามาเพ่งเล็ง จึงต้องพยายามอยู่อย่างสงบเสงี่ยม อย่าไปยุแย่ท้าทาย มีปากเสียงทะเลาะเบาะแว้ง หรือกระตุ้นให้เกิดปัญหาใดๆ และเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลมากยิ่งขึ้น ในปี สองห้าหกศูนย์ ชาวปีเถาะควรไปไหว้ทำพิธีสะเดาะเคราะห์ฝากดวงชะตา ต่อองค์ไท้สวยเอี้ยะ และควรไปสักการะองค์ไฉสิงเอี้ยะประทับเสือ ปีระกา ไก่ ทับไท้สวย พร้อมทั้งเฮงเบียดเบียน กับปีระกาเองด้วย ในเรือนชะตาของท่าน มีดาวอัปมงคลหลายดวงรุมล้อมอยู่ จึงส่งผลให้มีอุปสรรคขวากหนามมากมาย หน้าที่การงานไม่ประสบความสำเร็จตามที่คาดหวังไว้ ฉะนั้น ท่านต้องเตรียมตัวให้พร้อมแต่เนิ่นๆ เฟ้นหามาตรการต่างๆในการแก้ไขปัญหาที่จะถาโถมเข้ามา ยิ่งกว่านั้น ยังมีเกณฑ์ว่าอาจเกิดอุบัติเหตุจากการเดินทางสัญจรบนท้องถนน เกณฑ์ชะตาของท่าน ตกอยู่ในอิทธิพลของดาวกระบี่คม เจี้ยนฟง ที่เพ่งเล็งอยู่ในเรือนชะตา แต่ก็ยังนับว่าโชคดี ที่ดวงชะตาของท่านปีนี้ มีดาวมงคล เจียงสิง หรือดาวในพล โคจรเข้ามาช่วยส่งเสริมเกื้อหนุน ทำเรื่องร้ายต่างๆเบาบางลง ดังนั้น หากท่านใช้สติปัญญาไตร่ตรองสิ่งต่างๆอย่างละเอียดรอบคอบ และทำงานด้วยความมุ่งมั่นอดทน ไม่ละทิ้งงานกลางคัน ก็จะสามารถประสบความสำเร็จได้ ฉะนั้นปีนี้ต้องระมัดระวังตัวให้ดี ทำสิ่งใดไม่ควรประมาท โดยเฉพาะการขับขี่ยานพาหนะ และการทำงานที่เกี่ยวข้องกับของมีคม ดังนั้น จึงควรหาวิธีป้องกัน แก้ไข ปรับเปลี่ยนดวงชะตาปีชงของท่านให้ดี และเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลมากยิ่งขึ้น ชาวปีละกา ควรไปไหว้ทำพิธีสะเดาะเคราะห์ฝากดวงชะตา ต่อองค์ไท้สวยเอี้ยะ และควรไปกราบสักการะไฉสิงเอี้ยะปางบุญ ปีชวด หนู ปีร่วมชงไท้สวย พร้อมทั้งผัว แตกแยกกับปีระกาด้วย ปีนี้มีดาวมงคลพระจันทร์ไทอิน และดาวสวรรค์ยินดี เทียงสี่ โคจรเข้ามาเสริมส่งบรรยากาศ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของท่านกับคู่รัก ให้มีความหวานชื่น ก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งสามารถฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ จนประสบความสำเร็จได้ แต่ในขณะเดียวกัน ก็มีดาวอัปมงคลแทรกเข้ามา โดยเฉพาะดาวมอดม้วยมลาย ฉูเป้า และดาวเกี่ยวให้สะดุด โกเจียว ที่จะส่งผลให้เกิดโรคภัย จนอาจเกิดเจ็บป่วยขึ้นได้ จึงต้องดูแลรักษาสุขภาพให้ดี และต้องระมัดระวังอย่างรอบคอบในการดำเนินชีวิตประจำวัน เพื่อหลีกเลี่ยงภัยอันตรายต่างๆ รวมทั้งการถูกหลอกลวงต้มตุ๋นจากผู้ไม่หวังดี นอกจากนี้ยังมีดาวกับดักมรณะ กวั่นซัว และดาวหกร้าย ลิ่วหาย เข้ามาซ้ำเติม ทำให้หน้าที่การงานและธุรกิจการค้าติดขัดเสียหาย และเพื่อความเป็นสิริมงคล ชาวปีชวด ควรไปไหว้ทำพิธีสะเดาะเคราะห์ฝากดวงชะตา ต่อองค์ไท้สวยเอี้ยะ และควรไปกราบสักการะ พระแม่กวนอิมโพธิสัตว์ ปีมะเมีย ม้า ปีร่วมชงไท้สวย ในปีนี้ ดาวมงคลหลายดวง เปล่งประกายสดใสอยู่ในเรือนชะตา โดยเฉพาะดาวมงคล หงหลวน หรือนกคู่แห่งรัก และดาวมงคลแห่งความร่ำรวย ฟู่ชิง กับดาวคุณธรรมแห่งสวรรค์ เทียนเต๋อ ส่งผลทำให้โชคชะตาในปีนี้รุ่งโรจน์สดใส จะมีสิ่งมงคลที่น่ายินดีเกิดขึ้น โดยเฉพาะเรื่องของความรักความสัมพันธ์กับคู่รัก จะพัฒนาก้าวหน้า มีสีสันสดใส ต้องระวังเรื่องของภัยเพราะปาก เพราะเจียนเสอ และดาวทุกลาภ พีหมา รวมทั้งดาวสารน้ำเค็ม เสียนเฉอ จึงต้องระมัดระวังคำพูดคำจา ที่อาจไปกระทบกระเทือนความรู้สึกของผู้อื่น โดยพลั้งเผลอไม่ได้ยั้งคิด และเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลมากยิ่งขึ้น ชาวปีมะเมีย ควรไปไหว้ทำพิธีสะเดาะเคราะห์ฝากดวงชะตา ต่อองค์ไท่สวยเอี้ยะ และควรไปกราบสักการะ เทพเจ้าหัวกวงไต่ตี ปีจอ หมา ไห่ ไห่ร้าย กับปีระกา ปีนี้มีดาวมงคลหลายดวงโคจรเข้ามาสถิตในเรือนชะตา โดยเฉพาะดาวมงคลพระอาทิตย์ไท่หยาง ที่เปล่งแสงสว่างอันแรงกล้า เพื่อขับไล่ความอับเฉามัวหมอง พร้อมทั้งนำทาง ให้คนปีจอมีความสดใสเจริญก้าวหน้าในทุกๆด้าน และยังมีดาวอานม้า ปั่นอาน เข้ามาช่วยให้ท่านสามารถฟันฝ่าเอาชนะอุปสรรคต่างๆได้ แต่ก็มีดาวอับโชค หุยชี่ และดาวโดดเดี่ยว กว่าสู้ เข้ามาเพ่งเล็ง จึงต้องระวังเรื่องความขัดแย้งเป็นปรปักษ์ และเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกับผู้อื่น และเพื่อความเป็นสิริมงคลมากยิ่งขึ้น ชาวปีจอ ควรไปไหว้ทำพิธีสะเดาะเคราะห์ฝากดวงชะตา ต่อองค์ไท่สวยเอี้ยะ และควรไปกราบสักการะ องค์ไท่เอียงแชกุง ปีฉลู วัว ปีนี้มีดาวมงคล ซันไถ หรือสามพับพลา ดาวมงคลปาจัว หรือแปดองครักษ์ โคจรเข้ามาส่งเสริมเกื้อหนุน ให้หน้าที่การงานประสบความสำเร็จตามเป้าหมาย ส่วนผู้ที่ค้าขายกิจการค้ามีกำไร ยังมีดาวมงคลเจียเซิน หรือเทพเจ้าช่วยให้พ้นภัย โคจรเข้ามาคุ้มครอง จึงสามารถผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆ จนประสบความสำเร็จได้ แต่ยังมีดาวอัปมงคลหลายดวง เบียดบังเข้ามา โดยเฉพาะ ดาวร้ายห้าปีศาจ อูกุย ดาวคดีความ กวนฝู ดาวเลือดตกยางออก เสเยิน และดาวผุบโผล่ ฟู่เฉิน ที่จะแผ่อิทธิพล ส่งผลร้ายให้ท่าน ประสบเคราะห์ภัยที่คาดไม่คิด จึงต้องระวังตัวไว้ให้ดี และเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลมากยิ่งขึ้น ชาวปีฉลู ควรไปกราบสักการะ เจ้าแม่เทียนโห ปีขาน เสือ ปีนี้ดาวอัปมงคลหลายดวงโคจรเข้ามาคุกคาม จึงทำให้โชคชะตายังตกต่ำมัวหมอง มีดาวอัปมงคล สื่อฟู่ จ้องเพ่งเล็งอยู่ นอกจากนี้ยังต้องระวังเรื่องเงินทองรั่วไหล การลงทุนที่มีความเสี่ยง และต้องหยุดการใช้จ่ายที่สุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือย ทั้งนี้เพราะมีดาวละลายทรัพย์ เสี่ยวห้าว คอยแผ่อิทธิพล ทำร้ายให้ท่านต้องเสียทรัพย์อยู่ร่ำไป และเพื่อความเป็นสิริมงคลมากยิ่งขึ้น ควรไปกราบสักการะเจ้าพ่อเสือ ปีมะโรง งูใหญ่ ปีนี้มีดาวมงคลดอกไม้จักรพรรดิจื่อเว่ย และดาวคุณธรรมมังกร หลงเต๋อ โคจรเข้ามา เปล่งรัศมีในเรือนชะตา ส่งผลให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน สามารถมีชัยต่ออุปสรรคปัญหาทั้งหลายทั้งปวง นอกจากนี้ ยังมีดาวหอหยก ยู่ถัง และดาวแห่งความสามัคคี สุยเฮอะ โคจรเข้ามาช่วยส่งเสริมพลัง ให้มีการพัฒนาเรียนรู้ และมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง จนได้รับการสนับสนุน ช่วยเหลือ ให้ประสบความสำเร็จ อย่างไรก็ดี ต้องคอยระวัง เป้าไป คอยซุ่มดักรอหาโอกาสทำลาย ให้ท่านต้องพ่ายแพ้ล้มคืน ดังนั้นจึงต้องระวังคู่แข่ง ปรปักษ์เอาไว้ให้ดี และเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลมากยิ่งขึ้น ควรไปสักการะ เทพแห่งดวงดาว จี้มุย ปีมะเสง งูเล็ก ปีนี้มีดาวมงคลสามพระพา สันไถ โคจรเข้ามาเปล่งรัศมีอยู่ในเรือนชะตา ส่งผลให้มีความมั่นใจในการแก้ไขอุปสรรคปัญหาต่างๆ จนประสบความสำเร็จ แต่ทว่า มีดาวอัปมงคลหลายดวงคอยบั่นทอน ทำให้เสียหาย โดยเฉพาะดาวจื้อเป่ย ที่คอยจ้องทำลายธุรกิจ การค้า และหน้าที่การงานของท่าน ไม่ให้เจริญก้าวหน้าเท่าที่ควร และยังอาจถูกใส่ร้ายป้ายสี จากดาวห้าปีศาจ อูกุย กับดาวสวรรค์ร้องไห้เทียนคู ที่จ้องคุกคามก่อปัญหาอุปสรรคต่างๆ รวมทั้งดาวคดีความ กวนฝู ที่เพ่งเล็งทำให้เกิดเรื่องไม่ดี เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล ควรไปกราบสักการะ เทพไทยเสียงเหล่ากุง ปีมะแม่ แพะ ปีนี้ดวงชะตามีแต่ดาวอัปมงคล รุมล้อมเข้ามาคุกคาม สร้างความเสียหาย อีกทั้งไม่มีดาวมงคลมาช่วยส่งเสริมแก้ไข โชคชะตา จึงค่อนข้างมัวหมอง หน้าที่การงานและธุรกิจการค้ามีอุปสรรคปัญหา ไม่เจริญก้าวหน้าเท่าที่ควร นอกจากนี้ต้องระวังภัย ที่อาจเกิดขึ้นได้จากอิทธิพลของดาวอัปมงคลต่างๆ โดยเฉพาะดาวหมาสวรรค์เทียนโก ดาวหางเสือดาวเป้าเว่ย และดาวผมสยายพีโถ กับดาวสูญเสียเตี่ยวเคอะ ที่เพ่งเล็งอยู่ในเรือนชะตา จึงต้องระมัดระวังเรื่องการดำเนินชีวิตประจำวัน และเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล ควรไปกราบสักการะเจ้าแม่ทับทิม ปีวอก ลิง ปีนี้ดวงชะตาไม่สดใส ทั้งนี้เนื่องจากเรือนชะตาของท่าน ห้อมล้อมไปด้วยดาวอัปมงคล ที่เข้ามาก่อกวนรังควาน อีกทั้งไม่มีดาวมงคลเข้ามาช่วยส่งเสริมแก้ไข โชคชะตา จึงค่อนข้างมัวหมอง หน้าที่การงานและธุรกิจการค้ามักจะประสบอุปสรรคปัญหาเมื่อเจริญก้าวหน้า ระวังเรื่องเกิดอันตราย โดยดาวเทพแห่งหายนะ หวังซึง อีกทั้งยังมีดาวป่วยไข้ ปิ้งฝู จึงต้องดูแลสุขภาพของตนเองและเอาใจใส่สุขภาพอนามัย เรื่องอาหารการกินให้ดี และเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล ควรไปกราบสักการะ พระโพธิสัตว์ ไภสัชยคุรุ ปีกุล หมู เกณฑ์ชะตาปีนี้ ดาวอุปมงคลหลายดวง โคจรเข้ามาคุกคามรังควาน โดยเฉพาะดาวประตูมรณะ ซั่งเหมินและดาวปัตภีพิฆาตตี้ซา ที่จ้องเพ่งเล็งแผ่อิทธิพลส่งผลร้าย ทำให้อาจประสบอุบัติเหตุเคราะห์ภัยที่ไม่คาดคิด แต่ท่านยังมีดาวอี้มา ดาวมงคลม้า คอยส่งเสริมสนับสนุนให้ท่านประสบความสำเร็จ และเพื่อความเป็นสิริมงคลมากยิ่งขึ้น ควรไปกราบสักการะ เทพเจ้ากวนอู ทั้งหมดนี้เป็นการนำเสนอเพื่อให้เข้าใจ และตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาทด้วยสติ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่อง ปีชงสองห้าหกศูนย์ ดวงของแต่ละนักษัตร ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ดูมีสาระโปรดกดแชร์ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่แน่ๆโปรดกด ซับสไครบ์ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ